ฟังเพลงพี่อุ๋งอิ๋ง
และสิบนิ้วยอขอไหว้
อีหล่าฟังหยังลูก
กรรมการหญิงชาย
อีหล่าฟังหยัง
ทั้งสามท่านผู้สวย
ฟังหมอลำนี่
เออฟังหมอลำ โอ้ แล้วแม่นหยังล่ะน้องเตยแม่นผู้ใดโทรมา โอ้ สวัสดีจ้านสวัสดีแม่นผู้ใดล่ะเนี่ย
ลูกตาลอันเบิ่ง นั่งฟังเพลงพี่อุ๋งอิ๋งอยู่นั่นอ้อยๆอยู่นั่น
อืม อันคำมวนเราโทรมาหาเมียเราพี่น้อง เราโทรมาว่าจังใดบุ
ขอให้เรียนเก่งๆขอให้แม่มีออเดอร์เยอะ
อืม มาจากไหนดู ให้เบิ่งน้ำแน่ ว่าพี่น้อง
เธอจะมาบอกได้ไรสดแต่เราไปเลย
เออ
จริงเอ้ยไม่ได้ใจ
เออ
นี่หนูว่าหลานเด็ก
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ายายหนุ่ยหัวหลานได้เลย
จ้า ไปเล่นทางใดเน้องมือเนี่ย
ยายหนุ่ยหัวเถอะ
<laughs> หัวยังก็สร้างหัวไข่เถอะ <laughs> เจ้าไปใส่มือเนี่ย เจ้าไปเล่นใส่
ไปอุบล
โอ้ ไปอุบล
ตอนนี้ฮอดยโส
อัน
กำลังจะถึงไอ้ช่วงของข้าวน้อยท่าแม่นะ
โอ้เนาะพี่น้อง
ๆแวะซื้ออันมีดสับเนื้อให้ข้อย
โอ้
อืม
เนาะ
กับอันกาชง น้ำชาให้ข้อย
ไปได้ไปได้กินเหมือนกองข้าวน้อยกันนะเว้ย
เออ
เอาถ่ายมาให้ข้อยนำแหน่เฒ่า
เออพะนะอันคำมวนเราโทรมาหาเมียเราพี่น้อง เอาคำมวนคำมวนบ่ได้ คำมวนเราโทรมาหาน้องเตย
อืม
ได้ดีใจบ่
โทรมามื้อ
<laughs>
โทรมาจากว่าจากสายข้อย บ่ได้รับเพราะว่าอั่นโทรศัพท์ข้อยค้างกดกดรับกันบ่ได้
อืม
มาไหมวันนี้นะชูมาไหม
อาชูไม่บ่ได้มาบ่ได้มาจ้ะมาวันก่อนนี่เนาะ
มาเมื่อวานก่อนนี่ล่ะ
เมื่อวานวันก่อนนี่
วันก่อนนี่มาเมื่อวานก่อน
เราติด ติดธุระติดภารกิจพาภรรยาเรา หาลูกค้า
เดินทางพี่น้อง
ติดภารกิจแล้วเราบ่ได้มาถ้ามื้อใดเราว่างเว้นจากภารกิจเราก็มาอยู่นะชูว่า ก็ซื้ออันนั้นซื้ออันนี้มาให้ เด็กน้อยกินอยู่นี่ล่ะ บ่แม่นบ่แม่นข้อยเลี้ยงเขาเลาเดะนั่นน่ะเลามาฮอดเลาไปซื้ออันนั้นซื้ออันนี้เดะมาสู่กิน ปลาชูอะ <laughs> ไปซื้ออันนั้นซื้ออันนี้มาเฮาสู่เรากินเด้เลาก็ได้
ห้องทางแม่
เจ้เออถ่ายคลิปมาให้ข้อยนำแหน่เด้อเฒ่า ติ
อ๋อ เนาะ
อ๋ออ๋อปีนั้นเราปีนั้นเราแวะไปไหว้อยู่เนาะ ปีนั้นเราแวะไปไหว้อยู่เนาะเฒ่าเนาะปีนั้นเนาะ ปีนั้นปีนั้นได้แวะไปไหว้อยู่กองเขาน้อยค่ะแม่ได้ไปเที่ยวอยู่ แต่ว่ามันอยู่ในเครื่องเก่าลูกก็หายเบิด อันโทรมาหาเรา อู้จะว่าจากสายข้อยรับบ่ได้เพราะโทรศัพท์ข้อยมันค้าง กดรับกันจั่งใดก็บ่ได้กดโทรออกก็บ่ได้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้
อืม อืม มันรับบ่ได้เป็นบางครั้งติน้องเตย
บ่
ให้จั่งใดให้กดรับบ่ได้เลย
มันมันมันบ่บ่แม่นว่าบางครั้งดอกมันมันสิเป็นช่วงเป็นแบบว่าคล้ายๆว่าโทรศัพท์มันอยากค้างยามใดมันก็ค้างจั่งซี้แหมยาย
อ๋
เออมันอยากค้างยามใด
อ อืม
ก็ใช้ของเราไปละเฒ่า เอ้าสวยเดะล่ะ
และน้องโซเฟียจากร้อยเอ็ดก็มีส่วน รวมรายการ
อืม ฝากคลิปเจ้าถ่ายแนวนอนไหม
เอาแม่นหยังอะไปแล้วติ
อ่ะลงไปถ่ายรูปถ่ายคลิปให้ข้อย้
โอ
ไปถ่ายคลิปก่อน
โอ้
เอ่อน้อง
แล้วลงไปถ่ายคลิป
ลงไปถ่ายคลิป
อ่าบัดนี้เราสิไปถ่ายอันนั้นคลิปอิหยังก็มาให้น่ะ
อันเราผ่านยโสเราผ่านกองเขาน้อยค่ะแม่
<laughs> โอ้พี่น้อง
ปีนั้นก็พากันได้ไปเฮ็ดบุญอยู่ไปปล่อยปลาไหลอยู่นั่นล่ะ
ติ
อืมพากันไปปล่อย
ยายนุ้ยหัวล้านบ่เคยเห็นจักเที่ยเด้น้องเตย
มันบ่ก็ไปดูอยู่ค่อยผ่านไปดูอยู่
เออ คือดีที่ว่าได้ไปเห็นแหมยายยายนุ้ยหัวล้านบ่เคยไปเห็นจักเที่ยเด้
แต่ก่อนแต่ก่อนที่เตยไปเนาะมันยังบ่ทันเจริญเนาะช่วงแรกที่ไป้นะตั้งแต่เดินสายนำเสียงอีสานเนาะ
โอ เอาจ้ะ
มันยังบ่เจริญที่ไป ยังบ่ทันได้มีว่าให้ปล่อยปลาให้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังมากมายเดะยาย
จ้ะ
แค่ว่าเราเข้าไปเบิ่งไปหยังซื่อ บ่ทันได้พัฒนาทั่วไปรอบรอบข้างบ่ทันพัฒนาแต่ไปอีกเที่ยวหนึ่งนั่นคือเขามีหม้องสถานที่มีร้านกาแฟมีร้านของฝากที่อยู่ในบริเวณนั้นนะ
อ่า อ่า เออ
มีร้านกาแฟร้านของฝากร้านที่ว่าเราสามารถเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังได้จั่งซี้นะแล้วก็
อืมเออๆ
มีปล่อยนกปล่อยปลา
โอ้ดีตัวนั้นแหม
แต่ก่อนบ่มีเดะแต่ก่อนที่ข้อยไปแรกแรกบ่มีแต่
ติ
มาช่วงหลังนี่มี
ช่วงนี้มีแม่นบ่
มาหลังหลังมาแล้วนี่มีแต่ก่อนนี่บ่มีที่ไปแรกแรกเลยแบบ
เออ โอ้ เนาะ
ยังอยู่กลางจั่งซี้อยู่เลยเนี่ยกลางเดินกลางหยังอยู่บ่ทันได้มีหยัง
อา อ๋อหม้องกองข้าวน้อยค่ะแม่น่ะติ
แต่ก่อนน่ะ แม่นแม่น้แต่ว่าตอนนี้คือพะตอนนี้เขามีสถานที่จัดหม้องให้ถ่ายรูป
โอ ย อ๋อ
มีหม้องให้ถ่ายรูปมีหม้องให้ทำบุญมีหลายหลายหม้องแล้วก็มีร้านของฝาก
อ๋อเขาเฮ็ดหม้องเช็กอินเลยแม่นบ่
ขายพร้อมอยู่น่ะแม่นแม่นแม่นตอนเนี้ย
โอ้ยายนุ้ยหัวล้านอยากไปเห็นจักเที่ยหนึ่งยายนุ้ยหัวล้านบ่เคยเห็นเดะพี่น้อง
ตอนนี้ดีตอนนี้พัฒนาตอนนี้ดีแล้ว ดีแล้วตอนนี้
โอ้ดีแล้วสวยงามแล้วแม่นบ่เดี๋ยวเนี้ย
แต่ก่อนเดะที่ไปแต่ไปได้หลายปีแล้วแต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะพัฒนาขึ้นหลายกว่าเก่าแล้วล่ะนั่นคือพูดถึงว่าแต่หลายปีแล้วเดะ
อืม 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 เออเนาะ
อืม ที่ไปอ่ะ
อันนั้นคำม่วนเราโทรมาสั่งอีหยังก็ได้ยินแต่ว่าต้นไม้ต้นไม้น่ะแหม
โอ้หดน้ำต้นไม้ให้เรา
<laughs>
น้องเมียว น้องเมียวครับ
โอ้ยพี่น้อง <laughs> เออนั่น
หดต้นหมากให้พ่อแน่ลูก
พี่น้องเอ้ยโทรมา
เออเราห่วงต้นไม้เราเราว่าฝนบ่พอสิกระเทือนสิ
เอ อ เออ
ต้นไม้เราบ่เปียกบ่ซุ่มดอกเราว่า
เออ เอา
เราห่วงต้นไม้
เออเราห่วงต้นไม้พี่น้องเราโทรมาสั่งอันน้องเตยให้หดต้นไม้ให้เราอีกแล้วพี่
คนตัต วา ทั้งแปดทิศ
โทรมาถาม
น้อง
เป็น
มันนั่นนั่นเอามีดแบบใดเราไปลงไปเลือกมีดไว้ให้สับเนื้อ
กำแพงแก้ว ชั้น
อืมมันว่าจะสับเนื้อวะติ
ห้อมล้อมล้อม
กับอัน
เออ
ล้อมห้อมล้อม
อัน กาชงอัน
อนัตตา
ชาเตยเราเตยเป็นคนเตยกินชาร้อนเนาะ
เออ
อืมก็เลยบอกก็เลยลงไปหาซื้อให้
นั่นน่ะพี่น้อง
ว่าสิแล่นมาบ้านก็ไกลโพดก็สิแล่นย้อนกลับไปพู้นอีก
อืม
ก็เลยสิ บ่กลับ
คนตัตวา
ก็เลยเตลิดไปอุบลเลย
ทั้งแปดทิศ
อืม มื้อนี้เล่นอยู่อุบลวะติ
จ้ะเล่นอยู่อุบล
โอ้ยเนาะ ดีเด้เนาะชีวิตหมอลำก็ได้เบิ่งจังหนึ่งก็ได้ได้ไปเห็นเบิดซุหม้อง
แต่มันเมื่อยเลยยายเดินทาง
ก็เมื่อยอยู่แต่ว่าก็ม่วนไปหน้าเด้เห็นหม้องอื่นตื่นเต้นไปเรื่อยเด้ยายนุ้ยหัวล้านน่ะ <laughs> ถ้าเป็นยายนุ้ยอะ
คือเห็นตอนที่ ตอนที่เตยยังขับรถ ขับรถให้เราอยู่แต่กี้เนาะแต่กี้ขับรถให้เรา
เออ
พี่น้องเอ้ยขับรถ ตอนถ่ายมิวสิกเพลงอันอกหักเสมอลืม
อืม
เอ้ยใช่อกหักเสมอลืมอัลบั้ม เล่นจาก หนองคายเนาะท่าบ่อ เอ้ยเลิกจากเลิกจากท่าบ่อหนองคายตีรถเข้าโคราช เตยขับรถคนเดียวเนาะ
อืม
ฮอดโคราชแจ้งพอดี แจ้งโคราชถ่ายมิวสิกต่อบ่ได้นอนเลย แล้วก็ขับกลับออกจากโคราชไปงานต่อให้เรา
อืม
ตอนนั้นถ่ายอยู่ด่านเกวียนตอนเนี้ย
อืม
ถ่ายมิวสิกอยู่ด่านเกวียน
มิวสิกอกหักเสมอลืมนี่ติ
แม่น
โอ้เนาะ
อัลบั้มอกหักเสมอ
เออ
ขับรถตอนนั้นถ่าย
คู่ทุกข์
แม่เอาไม่เชื่อนั่น
ตอนเราถ่ายมิวสิกเพลงอ่ะขับจนโอ้ยจน
อืม นั่นล่ะพี่น้อง
บ่ได้พักบ่มีเวลาพักผ่อน
เออเนี่ยเขาเอิ้นคู่ทุกข์คู่ยากพี่น้องคู่ทุกข์คู่ยากคู่ลำบาก <laughs>
เบิดเท่านั้นนะ
เออคู่ทุกข์คู่ยากคู่ลำบากเนาะพี่น้องเนาะเออส่วนสิมาฮอดมื้อนี้อีก
สิฮอดปานนี้ยัง
เออส่วนสิมาเออ
มาล้มทุกคู่คานกันอีกอยู่โอ้ตายเด้อ
เนาะเนาะเนาะโอ้
เอาเอาสู้กันไปแล้วเฮ็ดจั่งใด
จ้า โอ้
เอาเดี๋ยว ขอตัวไปเฮ็ดน้ำไปถวายพระคุณเจ้าก่อนนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้าไปทำไปไปทำเด้อน้องเตยเด้อ
พอดี เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงโอ้ยขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณน้อง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงกัน
อาจ้า
ขอบคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงจากชลบุรี
เออ
ถวายน้ำพระสิบแก้วสองร้อยคะแนนจ้ะ
จ้า
ขอบพระคุณหลายๆจ้าขอบพระคุณขอให้ท่าน
จ้าจ้า
อ่าร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปได้จ้า เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณค่ะ
จ้า
แล้วก็บวกกับของอ่า เอฟ ซี หลายๆท่านของ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งคือกันนั่นล่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆท่านที่ยังค้างอยู่อีกสิบแก้วมื้อนี้ พอดีมื้อนี้เตยว่างแล้วเตยสิเอาไปถวายพระให้ครบเนาะจ้ะเนาะสองวัดพอดีเลย
อืม
วัดละสิบวัดละสิบแก้ว
จ้า
นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวจะ
จ้า
ทำการเอาไปถวายพระคุณเจ้าให้เรียบร้อยนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะที่อุดหนุนเนาะฝากร้านกาแฟวิ่งว่าวฝากสมเนื้อสมหมูคำหมอดน้ำเด้อจ้าขอบพระคุณจ้า
จ้า จ้า สำหรับคลิปนี้ยายหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามยายหนุ่ยนำเด้อพี่น้องเด้อฝากช่องเต้าลูกตาล Channel ช่องนาชู Channel ช่องกมลทิพย์ Channel แล้วก็ช่องยายหนุ่ยหัวล้านเด้อพี่น้องเด้อเป็นบุญเป็นคุณจ้าเป็นบารมีของบอสโจของอีหลาน้อยอุ๋งอิงบ้านฮักบ้านแพงทุกคนเนาะจ้าเนาะอันบ้านฮักทุกบ้านทั่วโลกว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะไอ้ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ยายหนุ่ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า
เจ้าบ่เฮ็ดแตงไทยสู่ข้อย